วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้พามาเบิ่งนะครับร้านพิเนตรออดิโอว่ามีสินค้าอย่างแน่นะครับ อัปเดตอัปเดตสินค้าครับ โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สาม ห้า เก้า สอง แปด สาม เก้า ครับ และอีกเบอร์หนึ่งก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ ครับ สำหรับพี่น้องอยากสนใจสินค้าตัวใดนะครับสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับอยู่ร้านพิเนตรออดิโอเด้อนะครับ เอานะครับว่ามีอย่างแน่นะครับ ครับ Power Amp นะครับ Power Amp ครับตัวนี้ เอ็กซ์ แอล เอส ของคาวแท้ครับตัวนี้นะครับ ราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่น้องสนใจค่ะแวะมาเลือกเบื้องได้ครับอยู่ร้านพิเนตรออดิโอเด้อนะครับ เอานะครับแล้วก็มา เป็นอะตอมนะครับอะตอม สามพันสองร้อย นะครับราคา หนึ่งหมื่น สามพันห้าร้อย บาทนะครับอะตอม สามพันสองร้อย นะครับอ่านะครับ แล้วก็อะตอมนะครับประเภทอะตอมนะครับของทาบนะครับอะตอม ห้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับเอา พี่น้องสนใจครับแวะมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ หรือว่าสิเป็นเมกาเก้าศูนย์ศูนย์สองราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับเอาเป็นรุ่นเบเกอร์หลังครับ สนใจราคาบ้านๆครับสำหรับช่วงนี้นะครับโควิดนะครับ เก้าศูนย์ศูนย์สอง สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจแวะมาเบิ่งได้ครับอยู่ร้านพิเนตรออดิโอครับ ไอ หกพัน นะครับสภาพสวยๆเลยทีเดียวนะครับราคา สองหมื่นห้าร้อย บาทนะครับมาเลือกเอาเลยครับทุกแท่นครับทุกแท่นครับ สนใจโทรหรือว่าสอบถามรายละเอียดมาได้ครับ ศูนย์ เก้า หก สาม ห้า เก้า สอง แปด สาม เก้า แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ ครับมีสองเบอร์ครับสำหรับพี่น้องสนใจนะครับ แวะมาเบิ่งได้นะครับหรือว่าจะเป็น ไอ สี่ พันนะครับ ไอ สี่ พัน ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทซ้ำกันกับอะตอมนะครับ ไอ หก ไอ ห้าพัน ราคาแท่นละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทพี่น้องสนใจครับแวะมาเบิ่งได้เลือกเบิ่งได้ครับอยู่ร้านพิเนตรออดิโอเด้อนะครับ เอานะครับ เอานะครับ Power Amp ตัวนี้นะครับ Microtech นะครับ M จี เอ็ม สอง นะครับ หนึ่งพันสามร้อย ดี นะครับตัวนี้อยู่ แปดพันห้าร้อย บาทครับสำหรับท่านที่สนใจก็แวะมาเลือกเบิ่งได้ครับอยู่ร้านพิเนตรออดิโอเด้อนะครับหรือว่าสิเป็น A-Lab A-Lab เอช ดี หนึ่งหมื่นสองพัน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับตัวนี้สุดยอดน้ำเสียงนะครับแรงนะครับแรงนะครับ อ่าเอา Hammer นะครับ Hammer แปดพันห้าร้อย ราคาอยู่ที่ อ่า เจ็ดพันห้าร้อย บาทเอาสนใจก็สอบถามมาได้นะครับร้านพิเนตรออดิโอเด้อนะครับสำหรับมื้อนี้ค่ะมีสินค้าให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับอยู่ร้านพิเนตรออดิโอจัดร้านใหม่นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับปรับปรุงร้านใหม่นะครับ สนใจค่ะบ่ว่าสิเป็นตู้ลำโพงนะครับ ตู้มือหนึ่งมือสองราคาบ้านๆครับบ่ว่าสิเป็นเทอร์โบนะครับมือสองนะครับเทอร์โบมือสองราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับพี่น้องสนใจก็แวะมาเบิ่งได้ครับอยู่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ อ้าวซินจีว่านี่เอานะครับซินจีว่า เจ็ดพันเก้าร้อย ครับ ราคาอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับอยู่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ หรือว่าสิเป็นวาเทค สามพันหกร้อย อาร์ เอส สภาพงามๆเลยครับ บ่มีริ้วรอยเลยเอานะครับราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งครับสติกเกอร์ไม่ขาดครับ สติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ ห้าพัน อาร์ เอส นะครับเอามาเลือกเบื้องได้ครับ หรือว่าจะเป็นนี่เลยครับ ตัวนี้สี่ Channel สี่ Channel นะครับสี่ Channel อ่า หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับสี่ Channel เอาพี่น้องสนใจก็มาเลือกเบื้องได้นะครับหรือว่าจะเป็นว่าเทคนะครับบอสเทคนะครับ อพอมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับสนใจโทรสอบถามได้นะครับหรือว่า เอช สี่พัน เอช อย่างนี้เนาะนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับ เอานะครับ L สองพันสี่ นะครับ U แปดพันห้า นะครับ เอานะครับสนใจก็แวะมาเลือกเบื้องได้ครับอยู่ร้านพิเนตรออดิโอเด้อนะครับ เอาสินค้าพอมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับ เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันแปดร้อย อย่างสี่เนาะนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่านะครับ เอาสนใจ C สองพันสอง แปดพันห้าร้อย บาทคือกันนะครับสนใจ สำหรับช่วงนี้ก็อาจจะเป็นราคาพิเศษนะครับ สนใจตัวใดนะครับเลือกเบื้องได้นะครับอยู่ร้านพิเนตรออดิโอเด้อนะครับเพราะว่าสิเป็น rack นะครับ Power Amp นะครับราคาบ้านๆนะครับมาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับหรือว่าจะเป็นดอกลำโพงนะครับ Challenger หกห้าศูนย์ก็มีนะครับ สภาพเดิมๆนะครับใหม่ๆนะครับแวะมาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอหรือว่าจะเป็นตู้นะครับตู้มือหนึ่งมือสองนะครับอ่ามือสองก็มีนะครับเป็นตู้ พี เอส ราคาบ้านๆนะครับภายละ เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทมาเลือกเบิ้งได้ครับ หรือว่าจะเป็นตู้มือหนึ่งนะครับ เอามาเลือกดูเลือกชมได้นะครับ นะครับไฟนะครับพอมีนะครับไฟพาไฟ แอล อี ดี นะครับเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นตู้ อื่นๆนะครับตู้วาเทคตู้เทอร์โบซาวอย่างนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเทอร์โบซาวนะครับ อ่านะครับ ออดิโอจ็อกกี้นะครับ สนใจสอบถามมาได้นะครับอยู่ร้านพิเนตรออดิโอเนอร์นะครับพี่น้องสนใจหรือว่าจะเป็นตู้มือสองราคาบ้านๆราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันบาทขึ้นมานะครับสนใจโทรสอบถามได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ นะครับสำหรับท่านที่มองหานะครับสินค้ามือสองนะครับราคาบ้านๆนะครับสอบถามมาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับเปิดไฟนะ หรือว่าจะเป็น mix นะครับดิจิตอลนะครับอ้าวตัวนี้ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทโอ้ถูกมากครับดิจิตอล สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบนี้เลยครับ อนาล็อกนะครับสภาพสวยๆนะครับ มีเยอะนะครับ อ่าหรือว่าดอกลำโพงด้านนู้นนะครับเดี๋ยวดูเรื่อง rack rack นะครับมีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับรุ่น rack นะครับ ราคาบ้านๆนะครับมาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับสำหรับช่วงนี้ลดลดราคาพิเศษนะครับ rack มือสองนะครับ อ่าหรือว่าจะเป็นมือหนึ่งก็มีนะครับดอกลำโพงนะครับมีเยอะอยู่นะครับสนใจโทรสอบถามได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเด้อนะครับพี่น้องสนใจตัวใดนะครับก็เลือกชมได้นะครับอยู่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ มือหนึ่งมือสองพอมีให้ท่านได้เลือกนะครับ ดอกลำโพงนะครับอ้าว ดอกลำโพงมือมือสองนะครับราคาบานๆครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สาม ห้า เก้า สอง แปด สาม เก้า แล้วก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ครับร้านพิเนตรออดิโอเด้อนะครับหรือว่าจะเป็นนะครับ อย่าง โต๊ะนะครับราคาบ้านๆนะครับเอานะครับสนใจโทรมาได้ครับอยู่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทางร้านขอบพระคุณทุกท่านที่มาอุดหนุนนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ราคาช่วงนี้ลดราคาพิเศษครับ นะครับ สนใจแวะมาเลือกชมได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ